ชีวิตที่อยากเลือกเอง เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเวลาหกโมงเช้า ดนัยเอื้อมมือปิดมันด้วยความอ่อนเพลีย แม้ว่าร่างกายจะตื่น แต่จิตใจของเขายังคงล่องลอย ไม่อยากที่จะลุกขึ้นจากเตียงเลย วันนี้ก็เหมือนทุกวัน ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ แต่งตัวในชุดสูทที่ดูเป็นทางการเกินไปสำหรับเขา แล้วก็ต้องออกไปทำงานที่บริษัทของพ่อ งานที่เขาไม่ได้เลือกเอง ขณะที่ดนัยกำลังจิบกาแฟอยู่ที่ระเบียงคอนโดของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ดนัยมองหน้าจอมือถือแล้วถอนหายใจอย่างรู้ชะตากรรม สวัสดีครับแม่ ดนัย วันนี้พ่อกับแม่จะไปทานข้าวที่โรงแรมนะ เรานัดกับคุณลุงวิเชียรเอาไว้ ลูกจำคุณลุงเขาได้ใช่ไหม ดนัยนึกอยู่พักหนึ่งก็จำขึ้นได้ เพราะแม่เคยพูดถึงลูกสาวของคุณวิเชียร ผู้หญิงที่พ่อแม่ของเขาอยากให้แต่งงานด้วย ครับแม่ ผมจำได้ครับ แต่แม่ครับ ถ้าจะคุยเรื่องแต่งงาน ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าผมยังไม่พร้อม ผมยังไม่อยากแต่งงาน ดนัย ลูกจะอายุสามสิบแล้วนะ พ่อกับแม่ก็หวังดีอยากให้ลูกมีครอบครัวที่ดี ลูกเป็นลูกชายคนโตของบ้านนะ อย่าลืมสิ ลูกชายคนโตของบ้าน คำนี้ติดอยู่ในใจของดนัยมาตลอด มันเหมือนเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าชีวิตของเขาไม่ใช่ของเขาเอง แต่เป็นของพ่อกับแม่เท่านั้น แม่ครับ ผมพูดตรงๆนะ ผมขอใช้ชีวิตของตัวเองได้ไหมครับ ให้ผมได้มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองบ้างเถอะครับ แม่ของดนัยได้ยินที่ลูกชายพูดแบบนั้น ก็นิ่งเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบลูกชายกลับมาว่า ชีวิตของลูกก็คือชีวิตของพ่อแม่ ถ้าวันหนึ่งลูกได้เป็นพ่อคน ลูกก็จะเข้าใจเอง ประโยคที่แม่ตอบกลับมานี้ทำให้ดนัยนิ่งเงียบไป จากนั้นแม่ของเขาก็วางสายไป ทิ้งให้ดนัยรู้สึกกดดันและเจ็บปวดที่ยังต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป ดนัยเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวนักธุรกิจ พ่อของเขาสร้างบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ขึ้นมา และคาดหวังให้เขาสืบทอดกิจการ ทุกอย่างในชีวิตของดนัยถูกกำหนดไว้แล้ว ตั้งแต่การเรียน การทำงาน หรือแม้แต่การแต่งงาน แต่ไม่มีใครเคยถามเขาสักคำเลยว่า เขาต้องการอะไร ในวัยเด็กของดนัย เขาหลงใหลในงานศิลปะ เขาชอบวาดภาพ ชอบระบายสี และก็มีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน ได้จัดแสดงผลงานของตัวเองให้ทุกคนได้เห็น แต่เมื่อดนัยบอกกับพ่อแม่ของเขา พวกเขากลับหัวเราะเยาะและบอกว่า งานศิลปะมันก็แค่ของเล่นอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ สุดท้าย ดนัยเลยต้องล้มเลิกความฝันของตัวเอง แล้วก็หันมาเรียนด้านธุรกิจตามที่ครอบครัวต้องการ ที่บริษัท ดนัยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการประชุม การดูเอกสารที่มีแต่ตัวเลข การวิเคราะห์แนวโน้มทางธุรกิจผ่านจอ iPad แล้วก็นั่งฟังผู้บริหารคนอื่นๆ พูดถึงงานต่างๆ จนทำให้บางครั้ง ดนัยก็รู้สึกว่างเปล่า แม้ตำแหน่งของเขาจะมีเงินเดือนสูง มีรถหรูให้ขับ มีห้องทำงานส่วนตัวที่ดีที่สุด แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย พอกลับถึงคอนโดตอนกลางคืน ดนัยก็มักจะหยิบสมุดสเก็ตขึ้นมาวาดภาพ หรือไม่ก็หยิบ iPad มาสร้างภาพงานศิลปะจากจินตนาการของตัวเอง มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เขารู้สึกสบายใจ และได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง วันหนึ่ง ดนัยได้พบกับลิตา เธอเป็นนักวาดภาพที่กำลังไล่ตามความฝันของตัวเอง พวกเขาเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ลิตากำลังวาดภาพอยู่ที่มุมร้าน ขณะที่ดนัยก็นั่งมองผลงานของเธอด้วยความสนใจ คุณวาดภาพเก่งจังเลยนะครับ ผลงานของคุณเนี่ยน่าสนใจมาก ดนัยชื่นชมผลงานของลิตา เธอหันมายิ้มและขอบคุณดนัย ทั้งสองจึงได้พูดคุยกันอยู่สักพัก ขอบคุณนะคะ แล้วคุณชอบงานศิลปะหรือเปล่าคะ ชอบมากครับ และผมก็ชอบวาดรูปด้วย แต่ด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ความรับผิดชอบในชีวิตหลายๆอย่างของผม ผมคงไม่ได้ทำงานศิลปะอีกต่อไปแล้วล่ะครับ น่าเสียดายนะคะ ถ้าคุณจะเลิกทำในสิ่งที่อยากทำ ฉันคิดว่าคนเราเนี่ยควรได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะคะ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้าง ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ต่างอะไรจากหุ่นยนต์ที่ไร้จิตวิญญาณ คงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะฝืนตัวเองไปได้ตลอดหรอกค่ะ ถึงยังไงฉันก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ลิตายิ้มให้ดนัยและเป็นกำลังใจให้เขา แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่คำพูดของเธอก็ทำให้ดนัยฉุกคิด เขาเองก็อยากจะมีความสุข และอยากลองทำตามความฝันอีกสักครั้ง ดนัยใช้เวลาคิดทบทวนอยู่หลายวัน จนสุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะไปบอกกับพ่อแม่ว่า เขาจะลาออกจากบริษัท ทำให้บรรยากาศในครอบครัวตึงเครียด นี่แกจะบ้าหรือไงดนัย เป็นผู้บริหารอยู่ดีๆไม่ชอบ แล้วนี่แกจะไปทำงานอะไรฮะ ผมขอลองทำตามความฝันสักครั้งเถอะนะครับพ่อ ผมอยากทุ่มเทกับงานศิลปะของตัวเองสักครั้ง ถ้าผมทำเต็มที่แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็จะไม่ฝืนทำมันอีก แล้วก็จะยอมทำตามที่พ่อกับแม่ต้องการเหมือนเดิมนะครับ พ่อกับแม่ของดนัยเห็นสีหน้าแววตาที่จริงจังของลูกชาย จึงยอมให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง พวกเขาคิดว่าดนัยไม่มีทางประสบความสำเร็จทางด้านนี้ และสุดท้ายเขาก็จะต้องกลับมาเชื่อฟัง และทำตามความต้องการของครอบครัวอยู่ดี หลังจากลาออก ดนัยได้ใช้เงินเก็บของตัวเอง เปิดสตูดิโอศิลปะเล็กๆ เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มวาดภาพ ขายงานออนไลน์ ทำเพจของตัวเอง แล้วก็รับงานออกแบบต่างๆ แม้ว่าจะเหนื่อยและไม่ได้มั่นคงเหมือนงานเก่า แต่เขากลับรู้สึกมีความสุขและสบายใจกว่าที่เคยเป็นมา สามปีผ่านไป ดนัยประสบความสำเร็จในฐานะศิลปิน เขาได้รับเชิญให้ไปจัดแสดงงานศิลปะของตัวเอง เขาแทบไม่อยากเชื่อว่า ตัวเองจะทำตามความฝันได้สำเร็จในระยะเวลาเพียงแค่สามปี แต่มันก็คุ้มค่ากับทุกสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทลงไป เมื่อถึงวันจัดแสดงผลงาน พ่อแม่ของดนัยก็แอบมาดูงานศิลปะของลูกชาย พวกเขามองดูดนัยที่กำลังยืนอธิบายผลงานของตัวเองให้กับผู้ชมหลายคนได้ฟัง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความภูมิใจ ทำให้พ่อแม่ของดนัยรู้สึกภูมิใจในตัวลูกชาย และรู้สึกผิดที่เคยกีดกันความฝันของเขา แม้ว่าพ่อแม่ของดนัยจะยังไม่ได้เปิดใจยอมรับเต็มที่ แต่พวกเขาก็จะไม่ขัดขวางเส้นทางชีวิตที่ดนัยตั้งใจเลือกเอง และจะคอยเป็นกำลังใจ และเฝ้ามองลูกชายอยู่ห่างๆอย่างนี้ต่อไป